สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการใช้งานตัว Chat จี พี ที นะครับ กับผมนะครับ คนที่เพิ่งหัดใช้ตัว จี พี ที นะครับ ก็มาดูในเวอร์ชั่นที่ทำกันแบบง่ายๆนะครับ ก่อนก่อนจะมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ต้องไปดาวน์โหลดของไอตัว Chat จี พี ที มาก่อนนะครับอ่ะตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะดูวิธีการดาวน์โหลดก็ได้นะครับ เข้าไปตรง Google นะครับ แล้วก็เปิดหน้า Google ขึ้นมาไอตัวนี้ผมล็อกอินมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับคำว่า Chat จี พี ที นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ Chat จี พี ที เข้ามาในเนื้อหานะครับ ทีเนี้ยเราอยากรู้อะไรนะครับ ไอตัว จี พี ที เนี่ยค่อนข้างฉลาดนะ แต่ผมอัดหน้าจออยู่ตอนเนี้ยมันเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่าเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลองออกคำสั่งให้เขาทำอะไรบางอย่างให้ดูนะครับ เช่น ช่วยแต่งเพลง อุ๊ยลืมเปลี่ยนภาษา <laughs> ช่วยแต่งเพลงที่มีเนื้อหาไปในทางให้กำลังใจ โดยมี keyword นะครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ เจ้า จี พี ที เนี่ยนะฮะ มันก็จะเริ่มทำการเอาข้อมูลที่เรา input เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปวิเคราะห์ แล้วก็ออกมาเป็นเพลง แล้วก็เรามาก็นั่งดูนะครับว่าเพลงที่ตัว จี พี ที เขาให้เรามาเนี่ย มันน่าใช้หรือเปล่า ดูแล้วโดนใจเราไหม ถ้าไม่โดนใจเราก็ออกคำสั่งกับเขาได้นะครับว่าช่วยปรับอีกหน่อยนะครับ ช่วยแต่งเนื้อให้อีกหน่อย เหมือนเราคุยกับเพื่อนนะครับ เขาก็จะตอบเราว่าแน่นอนเลยเดี๋ยวจะขยายเนื้อเพลงให้สมบูรณ์มากขึ้น เพิ่มรายละเอียดในแต่ละท่อนให้ลึกซึ้ง และเติมท่อน outro ปิดท้ายด้วยนะ คำถามทำไมมึงไม่ทำให้ตั้งแต่ทีแรกวะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้ตัว Chat จี พี ที นะครับ นี่เป็น อี พี แรกนะครับ ในการที่ผมลอง stream จอจากไอตัวโปรแกรม OBS นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆในออฟฟิศที่ช่วยสอนนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณจริง ๆ นะครับ ในเรื่องของคนที่เข้ามาช่วยสอนช่วยติว วันนี้ก็ต้องขอประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี ใหม่นะครับ